แต่ว่าหากเขาบ่มีคู่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เออ เจ้าสิไปฮักกับคนที่เป็นพ่อหม้ายแม่หม้าย <coughs> ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าหากเขามีคู่อยู่จั่งซี้ เจ้าสิเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้เด้อ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสิเตือน มันมีสอง สองแง่สองมุม เอ่อ ที่ตีออกมา เพราะว่ามันบ่แม่นพลังงานผู้ใดผู้หนึ่ง มันเป็นพลังงานรวม เอ่อ ที่สิเข้ามาพ้อคลิปหนูเนาะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสิเตือน เจ้าสมหวังกันซุอย่างแล้วที่เจ้าไปขอนี่ <coughs> สมหวังแล้ว อ่า แล้วเจ้าสิอยู่ได้บ่ได้มันก็อีกเรื่องเรื่องความรักนะ แต่ว่าถึงเวลาท่านให้มาแล้วเจ้าต้องไป เจ้าต้องไป นี่ข้อยย้ำเลย อืม ตัดสินใจไปได้แล้ว เจ้าอย่ามารอแล้วนั่งรออยู่ สิมายึกยึกยักยักบ่ได้เดะ เนี่ย มันขึ้นมาชัดเลยไพ่ห้าเหรียญ มันสิเฮ็ดให้เจ้าติดขัด อืม ชัดขนาดเลยเห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง หากเจ้าบ่ไปแก้บนตามที่ท่าน ตามที่หนูบอกนี่ หนูบอกได้เลย มันสิเฮ็ดให้เจ้าติดขัด การเงินของเจ้าคล่องคล่องนี่ก็สิติดขัด การงานของเจ้าคล่องคล่องนี่ก็สิติดขัด เออ ความรักของเจ้าที่มันมีปัญหาอยู่นี่